สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง map อะไร มีผ่าน map อะไรนะครับ Thunder นะ map Thunder นะครับ ในแบบนี้ก็จะมีในส่วนมีสตูป มีซอสสวัสดซอสฟิตนะ แล้วก็เป็นในส่วนม้าน้ำนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนไอ้นั่นนะปลาปลากระเป้าอะนะ แล้วก็บอส ใน map นี้จะเป็นในส่วน deck แต่ deck ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะหมีว่าลูกน้องเก่งกว่าอย่างโอสตูเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตให้ดู skill ผ่าน deck ก่อนเลยนะครับ นี่ deck หมีเซตแค่นี้เลยผ่านเลย ทำไมถึงเซตหลอดไว้ก่อน เพราะว่าเราเซตหลอดไว้ก่อนเนี่ย ถ้าเรา combo กับ skill สายฟ้า 3 อันหลอดต้องอยู่ skill 1มันจะยิงได้ 2 ที แล้วก็เป็นในส่วนLightning Bolt นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Thunder Storm Thunder Person นะครับ ก็ตามนี้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ จะไม่ set skill ตรงนี้จะเอาเป็นในส่วน Fire Pillar บวกไซแลคเชอร์ก็ได้ครับ2 skill ล่างนะอะไรแล้วแต่เพื่อนๆแต่มีเซตอย่างนี้มันผ่านง่ายดีต่อไปในส่วนCrusader นะครับเซตตามนี้เลย อันนี้ Ranger นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Priest นะครับ status นี่ตามนี้เลยครับ มัน up level มาเนี่ยเนี่ยครับตามนี้เลย แล้วก็เป็นในส่วนพานะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นปลากระเป้าดีโอนะครับมี set skill ตามนี้นะ แต่คือเริ่มมาเราต้องพยายาม stun มันให้ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ stun มันจะกัด Crusader ทีเดียวตายเลยนะCrusader มีเซตตามนี้นะครับ อันนี้ set stun ไม่หยุดนะครับ นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวหมีว่าเอาเคียรี่มาดีกว่าวะ อาจจะช่วยกันตายได้ <laughs> ลุยครับ นี่ครับจะปลากระเป้าดีโอ คือจริงๆ ถ้าเกิดมันติด smite คีมันก็ตายเลยครับ แต่นี่มันไม่ติดนะ ก็ต้องวน skill ใหม่ แต่ว่าอีกรอบนึงมันจะกัดพาราตายนะ ตายไหม เอาละเอาไป Lord of Vermilion แวบเรียบร้อยมานี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ พี่ม้าน้ำนะ ม้าน้ำมีเซตตามนี้เลยครับ ม้าน้ำมีเซตตามนี้ แต่ว่าม้าน้ำเริ่มมาบางที มันจะชอบ skill โดนด้านหลังก่อน เพื่อนๆจะเอามาอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิด damage ถึงๆก็ไม่ต้องก็ได้ครับ ประมาณนี้เลย set skill เหมือนกันเลยครับม้าน้ำลุยครับ คือมันอยู่ที่พารา ถ้าเกิดพาราติดคีก็ชนะเลยครับ เอาไปเราเอาวิลเลียมเออคือ อันนี้ไม่ติดคีพาราไม่ติดคีแต่ไม่เป็นไรครับ มันก็จะ stun รัวๆ เอาละแค่นี้มันน่าจะตายแหละ smite ไปอย่าง1.3 ล้านไม่ติดคีถ้า smite ติดคีก็2 ล้านนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน Swordfish นะครับ มี set skill เหมือนกันเลยนะ set skill เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย Swordfish พีทก็ใช้ตามนี้เลยครับ คือถ้าเกิดสมมุติเริ่มมาเราไม่ stun มันจะยิง Water Ball เราตายนะ ก็กดรีออกได้เลยครับ ให้วิติด Lightning Bolt stun ไม่ติดครับอ่าฮะถ้าติดมันก็ไม่ Water Ball ใส่เราก็ smite ยิงแป๊บเดียวตายแค่นั้นเองครับหลักๆ คือด้านหลังๆอาจจะต้องรีบ่อยหน่อยเพราะว่า monster ค่อนข้างตบแรงสำหรับสายเติมน้อยมันเหนื่อยนิดนึงอะนะ ต่อไปเป็นในส่วน Strouf นะครับ Strouf จริงๆจะ set skill เดิมก็สามารถชนะได้ครับ แต่ว่า Strouf เนี่ยเริ่มมาเนี่ยมันจะ skill เป้าหลังใส่ฝั่งเราก่อนเลย ถ้าเพื่อนๆเอาชัวร์ก็คือให้เป็นในส่วน Scarify บวกResistance Soul มันเราต้องลุ้นให้ไอโซเนี่ยมาติดเกาะหมู่4คน ไม่งั้นข้างหลังก็จะตาย มันจะมีท่าปลาคลื่นอะไรไม่รู้โดนข้างหลังตายหมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยหลักก็เล่นแค่นี้เอง เนี่ยเซตแบบนี้แหละของหมีก็ผ่านประจำอ่ะ ติด stun แล้วครับถ้าเกิดติด stun เห็นป่ะมันก็จะไม่ยิงคลื่นมา ต่อไปคือ Paladin ต้องติดเกาะ3คน อย่างนี้ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดสมมติคือจริงๆอ่ะเอาตอนเนี้ยนะถ้า Paladin smite ติดคีมันก็ผ่านทุกตัวเลยครับง่ายๆเลยนะแต่ถ้าเกิด Paladin ไม่ติดคีก็ต้องหวังพึ่งนักเวท ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะผ่าน map Thunder กันทุกตัวละครแล้วนะครับเผื่อใครติดตรงไหนอะไรยังไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ